สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีเรื่องที่ต้องบอกว่ากำลังเป็นกระแสร้อนแรงมาก ๆ เลยในหมู่แฟนเพลง
ค่ะ โดยเฉพาะชาวอากาเซ่แล้วก็คนที่ติดตามวงการเพลงไทยด้วยนะคะ
ใช่ครับ กับการกลับมาของ BAMBAM ที่เพิ่งเดินทางถึงเกาหลีใต้สดๆ ร้อนๆ เลย พร้อมกับข่าวคราวความคืบหน้าของอัลบั้มเพลงไทยชุดแรก ที่หลายคนจับตามองมากๆ Hometown ครับ
บรรยากาศที่สนามบินอินชอนวันนั้นนี่คึกคักมากจริง ๆ ค่ะ แฟน ๆ ไปรอต้อนรับกันแบบอบอุ่นมาก
ครับผม
ซึ่งนอกจากภาพความสดใสของ BAMBAM แล้วเนี่ย ยังมีบทสนทนาที่น่าสนใจเกิดขึ้นด้วย กลายเป็นจุดเริ่มต้นให้เราต้องมาคุยกันวันนี้แล้วค่ะ
ใช่เลยครับ เราจะมาเหมือนกับแกะรอยข้อมูลจากบทสนทนานั้น แล้วก็เอามาประติดประต่อกับสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วเกี่ยวกับอัลบั้ม Hometown
อืม
จากหลาย ๆ แหล่งข้อมูลที่แชร์กันมา คือเป้าหมายเราวันนี้คือการสกัดเอาข้อมูลสำคัญออกมา ว่าตอนนี้เรารู้อะไรบ้าง มีปริศนาอะไรที่น่าขบคิด แล้วทิศทางของอัลบั้มนี้จะเป็นยังไง
เราจะมาสำรวจกันตั้งแต่คำใบ้แรก ๆ ที่ BAMBAM ทิ้งไว้เลยนะคะ ไปจนถึงเพลงที่ปล่อยออกมาแล้ว ศิลปินที่คาดว่าจะมาร่วมงานด้วย แล้วก็รายละเอียดการวางจำหน่ายต่างๆ
ครับ
เรียกว่าเป็นการรวบรวมทุกเบาะแสเกี่ยวกับ Hometown ณวินาทีนี้เลยค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดสตาร์ทของเรื่องนี้กันก่อนเลย คือโมเมนต์ที่สนามบินอินชอนนั่นแหละครับ
ค่ะ
หลังจาก BAMBAM ทักทายแฟนๆ หรือแบมมี่อย่างเป็นกันเองเนี่ย มีประโยคเด็ดประโยคนึงที่กลายกันไวรัลเลยคือ รอผมเล่นเกมก่อน เพราะนี่เพิ่งเริ่มแค่อันเดียว
อ่า ใช่ใช่ประโยคนี้
คำพูดสั้นๆ แค่นี้เอง แต่ความหมายนี้แบบน่าจะลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลยนะครับ
ประโยคนี้สำคัญมากค่ะ คือในวงการ K-POP เนี่ย การโปรโมทอัลบั้มเขามักจะมีลำดับขั้นตอน มีเฟสต่างๆ ที่ค่อยๆ เปิดเผยข้อมูลออกมา
ครับ
การที่ BAMBAM พูดว่าเพิ่งเริ่มแค่อันเดียวหลังจากที่เพิ่งปล่อยเพลง ไม่มีใครสักคืน Dancing by Myself ออกมาเนี่ย มันเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากๆค่ะ
หมายความว่าเพลงที่ปล่อยมาเป็นแค่เหมือนการ์ดใบแรกในเกมนี้เท่านั้น
มองแบบนั้นได้เลยค่ะ มันไม่ใช่แค่การบอกว่าจะมีเพลงอื่นตามมาเฉยๆนะ แต่มันคือการบอกว่าแผนโปรโมททั้งหมดของอัลบั้ม Hometown เนี่ย เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นเอง
อ๋อ
นี่คือส่วนหนึ่งของเกมที่ BAMBAM วางไว้ อาจจะหมายถึงพวกคอนเทนต์ต่างๆ ทีเซอร์ กิจกรรม หรืออาจจะมีเซอร์ไพรส์อื่น ๆ ที่ยังไม่เปิดเผยก็ได้ค่ะ
ครับผม
มันสร้างความรู้สึกว่า โห นี่คือโปรเจกต์ใหญ่ที่มีอะไรให้ติดตามอีกเยอะเลย ไม่ใช่แค่ปล่อยเพลงแล้วก็จบไป
เข้าใจเลยครับ เป็นการสร้างความคาดหวังแล้วก็กระตุ้นให้แฟนๆ ต้องแบบเกาะติดสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเลยนะ
ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นการวางแผนโปรโมทที่น่าสนใจทีเดียว ทีนี้เราลองมาดูสิ่งที่เปิดเผยออกมาแล้วในเกมนี้กันบ้างดีกว่า กับตัวอัลบั้ม Hometown ตอนนี้มีเพลงไหนที่เราได้ฟังกันไปแล้วบ้างครับ
ตอนนี้มี 2 เพลงค่ะ ที่แฟน ๆ ได้สัมผัสกันไปแล้ว เพลงแรกก็คือไม่มีใครสักคืน Dancing by Myself
ครับ
ที่ ได้ทำงานร่วมกับศิลปิน R&B มากฝีมือของไทยเลยคือคุณไทม์ไทย
ไทม์ไทย
ซึ่งน่าสนใจตรงที่เป็นการผสมผสานระหว่าง K-pop star กับความเป็น R&B แบบไทย ๆ แท้ ๆ เลยค่ะ
การร่วมงานกับไทม์ไทยนี่ถือว่าน่าสนใจนะครับ เพราะสไตล์ดนตรีอาจจะดูแบบแตกต่างกันนิดหน่อย แต่ก็เป็นการดึงเอกลักษณ์ของแต่ละคนออกมาได้ดี ผลลัพธ์ที่ได้ฟังกันไปแล้วเป็นไงบ้างครับ ในมุมมองของการผสมผสานสไตล์
มันเป็นการผสมผสานที่ลงตัวอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ เสียงร้องแล้วก็สไตล์ของ BAMBAM ที่เราคุ้นเคยกันดีในแบบ K-pop อะเนาะ
ครับ
พอมาเจอกับเมโลดี้แล้วก็ beat ที่มีกลิ่นอาย R&B ชัดเจนจากไทม์ไทยเนี่ย มันไม่ได้กลืนกันไปนะคะ แต่กลับส่งเสริมกันมากกว่าทำให้เพลงมีมิติที่น่าสนใจมากขึ้น
โห
เป็นการเปิดตัวที่แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจในการทำเพลงไทยที่มีคุณภาพ แล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริง ๆ ค่ะ แถมยังมีข้อมูลบอกด้วยนะว่า จากคนที่เคยแค่อยากร่วมงานด้วย กลายมาเป็นเพื่อนซี้กันเลยจากการทำงานครั้งนี้
โอ้โห แสดงว่าเคมีเข้ากันดีมาก
ใช่ค่ะ น่าจะทำงานเข้ากันได้ดีมาก ๆ
ฟังดูเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยครับ แล้วอีกเพลงล่ะครับที่ปล่อยออกมาแล้ว
Angel in Disguise.
เพลงนี้ก็มีความพิเศษไม่แพ้กันเลยนะ
พิเศษมาก ๆ ค่ะ ความน่าทึ่งคือการเลือกเวทีในการแสดงสดครั้งแรกของโลกเลย
ครั้งแรกของโลก
ใช่ค่ะ เพลงนี้ถูกนำไปแสดงที่งาน Great for the World ซึ่งจัดขึ้นณจัตุรัสเซนต์ปีเตอร์กลางนครวาติกันเลยทีเดียวค่ะ
โหจัตุรัสเซนต์ปีเตอร์ แค่ชื่อสถานที่ก็ขนลุกแล้วนะครับเนี่ย มันไม่ใช่แค่เวทีธรรมดาธรรมดา แต่เป็นสถานที่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ทางศาสนาอย่างยิ่งยวดเลย
ใช่ค่ะ การได้รับเลือกให้ไปแสดงที่นั่น มันมีความหมายอะไรแฝงอยู่บ้างไหมครับ นอกเหนือจากการเป็นเกียรติมาก ๆ อยู่แล้ว
การเลือกสถานที่นี้มันมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ที่ค่อนข้างลึกซึ้งนะครับ การแสดงที่จัตุรัสเซนต์ปีเตอร์ซึ่งเป็นศูนย์กลางของศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกเนี่ย โดย BAMBAM เป็นศิลปินเอเชียแล้วก็คนไทยคนแรกเลยนะ ที่ได้แสดงโซโล่บนเวทีนี้
สุดยอดเลยครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของเกียรติยศเท่านั้น แต่มันอาจจะสะท้อนถึงธีมหรือเนื้อหาของเพลง ที่อาจจะพูดถึงเรื่องความหวัง การเยียวยา หรือความเป็นสากลที่เชื่อมโยงผู้คนเข้าด้วยกันผ่านดนตรี
อืม
การแสดงในสถานที่แบบนี้ มันเป็นการส่งสารที่ทรงพลังมาก ๆ ออกไปสู่สายตาชาวโลกเลยค่ะ เป็นการประกาศว่าผลงานของเขามีความหมายที่ลึกซึ้ง แล้วก็ต้องการสื่อสารในระดับสากลด้วย
หู ฟังแบบนี้แล้วยิ่งทำให้เพลงกับการแสดงครั้งนั้นดูมีน้ำหนักมากขึ้นไปอีกนะครับ คือมันไม่ใช่แค่การโชว์ธรรมดา แต่เป็นการสื่อสารทางวัฒนธรรม ทางศิลปะ ในเวทีระดับโลกจริงๆ
ถูกต้องค่ะ
เป็นการยกระดับภาพลักษณ์ของศิลปินเดี่ยวอย่าง BAMBAM ให้ชัดเจนขึ้นด้วยนะ ทีนี้จากสิ่งที่เปิดเผยแล้ว เรามาสู่โซนที่น่าจะตื่นเต้นที่สุดสำหรับแฟน ๆ ดีกว่า คือส่วนของความลับ แล้วก็การคาดเดาเกี่ยวกับอัลบั้ม Hometown กันบ้าง
ใช่ค่ะ ส่วนนี้เป็นส่วนที่แฟนๆกำลังสนุกกับการเป็นนักสืบกันเลยทีเดียว มีการคาดการณ์กันอย่างกว้างขวางเลยว่าอัลบั้มเต็มชุดนี้น่าจะมีทั้งหมด 5 เพลง
5 เพลง
ค่ะ ซึ่งการคาดเดานี้ไม่ได้มาแบบลอยๆนะคะ แต่มีที่มาที่ไป
มาจากการถอดรหัสอีโมจิที่ BAMBAM เคยทิ้งไว้เป็นคำใบ้ใช่ไหมครับจำได้ว่าตอนนั้นแฟน ๆ วิเคราะห์กันละเอียดมากเลย
ถูกต้องค่ะ BAMBAM เขามักจะใช้อีโมจิเป็นเหมือน Easter egg ให้แฟนๆ ได้ไขปริศนากันเล่นๆ
ครับ
และจากชุดอีโมจิที่เกี่ยวข้องกับอัลบั้มนี้เนี่ยทำให้แฟนๆ ค่อนข้างมั่นใจเลยว่า มีศิลปินไทยอีกสองท่านที่จะมาร่วม featuring ในอัลบั้มนี้ด้วย นั่นก็คือคุณเจฟซาเตอร์ค่ะ
เจฟแซตเตอร์
แล้วก็คุณอิงค์วรันธรค่ะ
โถอิงค์วรันธรแค่เห็นสองชื่อนี้คู่กันก็เซอร์ไพรส์แล้วนะครับเนี่ย ทั้งคู่เป็นศิลปินที่มีฐานแฟนคลับแน่นมาก แล้วก็มีสไตล์ดนตรีที่โดดเด่นมากๆเลย
ใช่ค่ะ
เจฟก็มาทางสายร็อกผสมป๊อปที่มีความเท่เฉพาะตัว ส่วนอิงก็เป็นเจ้าแม่ synth-pop ที่เพลงหวานใสติดหูมาก การดึงทั้งสองคนนี้มาร่วมงานกับ BAMBAM ในอัลบั้มเพลงไทยเต็มตัวเนี่ย มันน่าสนใจมากเลยว่าผลลัพธ์ทางดนตรีจะออกมาในรูปแบบไหน
นั่นสิคะ
จะเป็นการผสมผสานหรือว่าเป็นการนำเสนอแนวเพลงที่แตกต่างกันไปในแต่ละเพลงครับ
นั่นคือคำถามที่น่าสนใจมากเลยค่ะ การเลือกคุณเจฟซาเตอร์ แล้วก็คุณอิงค์วรันธรมาร่วมงานเนี่ย แสดงให้เห็นว่า BAMBAM ต้องการความหลากหลายทางดนตรีในอัลบั้มนี้อย่างแน่นอน
อืม
เราอาจจะได้เห็นการผสมผสานสไตล์ที่ไม่คาดคิดก็ได้นะคะ เช่น การนำ sound กีตาร์แบบเจฟมาผสมกับ beat อิเล็กทรอนิกส์ในสไตล์ BAMBAM หรืออาจจะได้ยินเพลงที่โชว์เสียงหวานๆของคุณอิงค์วรันธรบนดนตรีที่มีกลิ่นอายเคป๊อปมากขึ้น
ครับ
หรืออาจจะเป็นเพลงที่ดึงเอกลักษณ์ของทั้ง 3 คนออกมาอย่างชัดเจนในแต่ละท่อนเลยก็ได้ มันเป็นการทดลองที่น่าจับตามองมากๆว่า เคมีของพวกเขาจะสร้างสรรค์ผลงานออกมาเป็นยังไง ซึ่งแน่นอนว่ามันสร้างความคาดหวังให้กับแฟนๆ อย่างสูงเลยค่ะ
แค่คิดภาพตามก็ตื่นเต้นแล้วครับ แต่เดี๋ยวนะ เหมือนว่าปริศนามันยังไม่จบแค่นี้ใช่ไหมครับ ยังมีอีโมจิอีกตัวที่ยังเป็นคำถามอยู่
ใช่ค่ะ นี่คือจุดที่ยังคงเป็นปริศนา แล้วก็สร้างความสงสัยใคร่รู้ให้กับแฟนๆ มากที่สุดเลย ในบรรดาอีโมจิคำใบ้ทั้งหมดเนี่ย มันมีตัวหนึ่งที่ยังถอดรหัสได้แน่ชัด หรือว่ายังไม่มีการยืนยันใด ๆ ออกมา นั่นก็คืออีโมจิชาเขียวค่ะ
อีโมจิชาเขียว อันนี้ตีความได้หลายทางเลยนะครับ อาจจะเกี่ยวกับชื่อศิลปิน ชื่อเล่น สีที่ชอบ หรืออาจจะเป็นสัญลักษณ์แทนแนวเพลงบางอย่าง
อืม
ความคลุมเครือตรงนี้แหละที่ทำให้มันน่าสนุกในการคาดเดา มันทำให้เราต้องคิดต่อว่า ใครกันนะ ที่ถูกซ่อนอยู่หลังสัญลักษณ์นี้
ความเป็นปริศนาของอีโมจิชาเขียวเนี่ยแหละค่ะ คือกลยุทธ์ที่ถือว่าชาญฉลาดมาก ในการสร้างกระแสแล้วก็การมีส่วนร่วมของแฟนคลับ
ครับ
มันทำให้เกิดการพูดคุยการแลกเปลี่ยนทฤษฎีต่างๆ นานาเลย แล้วก็ทำให้ทุกคนต้องคอยติดตามอย่างใจจดใจจ่อว่าไพ่ใบสุดท้ายที่BAMBAMจะเปิดคือใคร
ใช่เลย
การเก็บงำความลับของศิลปินคนสุดท้ายไว้แบบนี้ มันยิ่งเพิ่มมูลค่าและความน่าสนใจให้กับอัลบั้ม Hometown ขึ้นไปอีกขั้นเลยค่ะ เพราะมันหมายถึงว่ายังจะมีอีกหนึ่งรสชาติ หรืออีกหนึ่งสีสันทางดนตรีที่รอการเปิดเผยอยู่อีก
เป็นการตลาดที่ทำให้แฟนๆ หยุดติดตามไม่ได้เลยจริง ๆ ครับ แล้วการที่เลือกเก็บศิลปินคนนี้ไว้เป็นความลับจนเกือบสุดท้ายเนี่ย มันอาจจะบอกใบ้อะไรเกี่ยวกับตัวศิลปิน หรือแนวเพลงที่เขาหรือเธอจะนำเข้ามาในอัลบั้มได้ไหมครับ
ก็อาจเป็นไปได้ค่ะว่าศิลปินท่านนี้อาจจะเป็นคนที่มีความพิเศษมากๆ อาจจะเป็นศิลปินระดับตำนานไปเลย หรือเป็นศิลปินแนวที่คนคาดไม่ถึงว่าจะมาร่วมงานกับBAMBAMได้
อือหือ
หรืออาจจะเป็นการร่วมงานที่จะนำเสนอแนวเพลงที่ฉีกไปจากเพลงอื่น ๆ ในอัลบั้มอย่างสิ้นเชิงเลยก็ได้ค่ะ
ครับ
การเก็บไว้เป็นความลับสุดยอดแบบนี้ ยิ่งทำให้การเปิดตัวน่าตื่นเต้นแล้วก็มี Impact มากขึ้น มันแสดงให้เห็นว่าอัลบั้ม Hometown ไม่ได้มีแค่ความหลากหลายนะ แต่ยังมีความลุ่มลึกแล้วก็ความน่าประหลาดใจซ่อนอยู่ด้วย
น่าติดตามมาก ๆ ครับ